สอง
ต่อมาเดี๋ยวเราจะใช้คำสั่ง Chamfer ทำการปาดเอียงนะครับ มาที่ หัวลูกศรข้างล่าง Fillet ครับ กดแล้วจะเจอ Chamfer ซ่อนอยู่ข้างใน คลิกคำสั่ง Chamfer ครับ ทีนี้ใน property ของคำสั่ง Chamfer เนี่ยนะครับ จะทำได้อยู่สามแบบด้วยกัน นะครับมีแบบแรกชื่อว่า angle distance แล้วก็แบบที่สองคือ distance distance แบบที่สามคือ vertex แบบ angle distance เนี่ยครับคือเราต้องใส่ความยาวหนึ่งด้าน
วิวเท่าไหร่
นะครับ
เท่าไหร่
ใส่ความยาวหนึ่งด้านแล้วก็ มุมองศาอีกหนึ่งมุม
หนึ่งโจ
ส่วนแบบที่สอง distance distance เนี่ยครับต้องใส่ระยะความยาวสองด้าน ไม่ต้องใส่มุม แบบที่สาม vertex ต้องใส่ความยาวสามด้านนะครับ
หาเพื่อนอยู่
มันเป็นการ ทำ chamfer แบบ
สี่หมื่นเอง
เฉือนเหลี่ยมหัวมุม
กูได้ตัวใหม่
ครับ ตัวนี้เป็นเฉือนเหลี่ยมหัวมุมสามด้าน โอเคเดี๋ยวเรามาลองดูกันในแต่ละแบบนะครับ โดยปกติแล้วเวลาเราคลิกคำสั่ง chamfer นะครับมันจะมีมุมที่เป็นมุมมาตรฐานมาให้คือ สี่สิบห้า องศา แล้วก็ระยะเริ่มต้นที่ สิบ มิลนะครับ โอเคเราคลิกที่ขอบ edge ตรงนี้เลยนะครับ ถ้าใครไม่ขึ้นตรงนี้ แถบสีเหลืองเนี่ยให้ลงมาดูว่าการ preview เลือกแบบไหนไว้ถ้าเราอยากเห็นให้มาเลือก full preview ให้ใส่ระยะให้เยอะขึ้นหน่อยครับเพื่อให้เห็นความแตกต่างใส่สัก สามสิบ มิล enter อ่ะเราก็จะเห็นตรงนี้แล้วว่ามีการ preview การปาดเอียงเป็นแนวสีเหลืองขึ้นมานะครับ คำสั่งเนี่ยครับมันจะใช้คู่กับ ไอตัว ป้ายตัวนี้นะครับให้เราให้เราดูตรงนี้เป็นหลักว่า distance มันวิ่งไปไหนแล้วก็ angle มันวิ่งไปไหน นะครับ ถ้าผมปรับมาด้านหน้าอย่างนี้นะครับ ปรับมาแบบนี้ อันนี้คือมองที่ที่แนวที่จะต้องปาดเอียงลงไปนะครับ อ่าเราจะพบว่า ระยะ distance เนี่ยนะครับสามสิบเนี่ย มันวิ่งตามเส้นลงมาข้างล่างมาแนวนี้ นั่นแสดงว่าอะไรแสดงว่าระยะสามสิบคือระยะนี้ครับ คือระยะในแนวนี้ สามสิบ เวลาดูให้ดูหัวลูกศรสีชมพูเป็นหลักเนี่ยหัวลูกศรสีชมพูตรงนี้ครับมันจะไปตามระยะที่เราป้อน นะครับส่วนสี่สิบห้าองศาเนี่ยคือมุมที่ปาดเอียงไปถ้าเราเลือกสี่สิบห้าอีกด้านหนึ่งมันก็จะสามสิบเท่ากัน ให้ทดลองป้อนค่าที่มันไม่ใช่มุมสี่สิบห้าเราจะเห็นความแตกต่างนะครับ สมมติว่าป้อนเป็นหกสิบ enter ป้อนเป็นหกสิบเนี่ยเราเห็นชัดเลยว่าอะไรครับเนี่ยมุมหกสิบนี่มันคือมุมด้านนี้ อ่าส่วนระยะสามสิบก็ยังก็ยังเป็นระยะนี้เหมือนเดิม พอเราใส่มุมหกสิบเนี่ยไอ้ด้านนี้ความยาวเนี่ยนะครับมันมากกว่าสามสิบอะแต่ว่ามันจะเป็นประเภทแบบอะไรอะมีจุดทศนิยม ซึ่งซึ่งในในการผลิตในความเป็นจริงเนี่ยครับเขาไม่ค่อยได้อยากได้งานที่มันเป็นแบบนั้นนะมุมมุมเอียงเนี่ยมัน control ค่อนข้างยากเวลามันมีค่าพิกัดบวกลบ โอเคทีนี้ลองสลับสลับทิศทางดูนะครับถ้าสมมติผมอยากจะให้ระยะสามสิบไปอยู่ในแนวนอนเนี่ยเราก็สามารถทำได้สองแบบคือ คลิกถูกที่ Flip Direction ตรงนี้ หรือ เอาเมาส์จิ้มที่หัวลูกศรสีชมพูให้มันเด้งไปอีกทางหนึ่ง สามารถทำได้สองแบบ ทดลองดู นะ คลิกถูก Flip Direction หัวลูกศรไปทางแนวนอนแทน สามสิบอยู่ข้างบน นะและเอียงหกสิบลงมาด้านข้างนะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นปุ่มที่ไว้ใช้สลับด้านในกรณีที่ พอ preview ครั้งแรกไม่ตรงกับสิ่งที่เราอยากได้นะเราก็ flip direction เอา โอเคสมมติถ้าเราอยากได้แบบนี้นะครับเราก็คลิกถูกได้เลย ต่อไปครับ หงายงานขึ้นมาครับ หงายขึ้นมาครับ เข้า Chamfer ใหม่ครั้งหนึ่ง ครับเข้า Chamfer ใหม่ครั้งหนึ่ง นี้เราลองดูว่าถ้าเราเลือก face ด้านบนตรงนี้นะครับ เลือก face ด้านบนตรงนี้ผลจะเกิดเป็นอย่างไร ทีนี้ไม่เลือกขอบแล้วเลือกผิวแทน ปรากฏว่าคลิกปั๊บ กลายเป็นแบบนี้เลยครับ หลังคาบ้านทรงปัญญา อ่ะก็คือขอบทุกขอบนะครับ ขอบทุกขอบของผิวเนี้ยจะโดนทำ Chamfer ทั้งหมด อ่าเราก็สามารถ flip ได้เหมือนเดิมนะครับ flip ได้เหมือนเดิม กลายเป็นแบบนี้นะ
อันนี้ก็คือจอไม่ได้ใช้มันเนี่ย
โอเคนะครับ อันนี้แบบ angle distance นะครับ ต่อไปเดี๋ยวมาดูแบบ distance distance ใช้รูปเดิมนี่แหละนะครับ ลบ chamfer หนึ่งกับสองออกนะครับ ให้เป็นกล่องสี่เหลี่ยมเหมือนเดิม อ่ะกลับมาเป็นกล่องสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมนะครับ โอเค แล้วก็ไปเลือก chamfer ทีนี้เรามาเลือก distance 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 เราต้องป้อนระยะสองด้านนะครับ สมมติว่า รูป การป้อนระยะสองด้านเนี่ยก็คือจะต้องมี ดี หนึ่ง กับ ดี สอง ดี หนึ่ง ดี สอง นะครับ สมมติว่า ดี หนึ่ง เป็นแนวความลึกเข้าไปทางนี้ ดี สอง เป็นแนวความลึกลงมาข้างล่าง พอปาดแล้วก็จะเป็นรูปนี้ ส่วนนี้ก็จะหายไป ข้อดีของ distance distance คือเราสามารถกำหนด ดี หนึ่ง กับ ดี สอง เนี่ยเป็นตัวเลขที่ ถ้าเราพูดกันทั่วๆไปก็คือป้อนเป็นเลขกลมๆได้ ไม่มีทศนิยม เช่น ดี หนึ่ง สามสิบ ดี สอง เท่ากับสิบ อย่างเงี้ยเป็นเลขกลมๆนะฮะ แต่ถ้าเราเราเอาระยะนี้มาใส่เช่น ดี หนึ่ง สามสิบ แล้วก็ ดี สอง เท่ากับสิบ เนี่ย ถ้าเราวัดมาเป็นมุมองศานะ มุมองศามันจะติดทศนิยม มันจะไม่ใช่มุมที่เป็นเลขกลมๆ ไม่ใช่เลขจำนวนเต็ม เป็นเลขมี ทศนิยมนะ แต่แต่ในการ ใช้งานถ้าเกิดมีการปาดเอียงเนี่ยก็จะนิยมนิยมใช้ระยะมากกว่าใช้มุมนะครับ โอเค การ ที่เราจะบอกว่า ดี หนึ่ง คือด้านไหนเนี่ยบอกไม่ได้ครับ จนกว่าเราจะได้เลือกขอบที่ต้องการทำอ่ะเลือกมาสักขอบหนึ่งนะครับ สมมติผมเลือกขอบนี้สีส้มหนา พอเลือกเสร็จแล้วครับ มันถึงจะปรากฏออกมาครับว่าด้านไหนคือ ดี หนึ่ง ด้านไหนคือ ดี สอง อ่ะขยายให้ดู อ่ะพอทำไหมครับ มันถึงจะบอกถึงจะบอกว่าอ๋อ ดี หนึ่ง คือ คือด้านนี้ด้านลึกทางนี้ ดี สอง คือลงมาแนวดิ่ง ลองป้อนเลขให้มันดูเห็นชัดๆนะครับ สมมติ ดี หนึ่ง ไป หกสิบ ดี สอง ลงมาสัก สามสิบ ครึ่งหนึ่งเนี่ยครับ อ่าเนี่ยจะเห็นชัดเลยนะครับว่า ดี หนึ่ง คือ คือแนวนี้ ครับ แนวนี้คือ ดี หนึ่ง ส่วนแนวดิ่งตัวนี้คือ ดี สอง
อีกคนถูกต้อง
มันสามารถกำหนดค่าต่างกันได้เป็นเลขกลมๆได้ดีนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการให้ ดี หนึ่ง กับ ดี สอง เท่ากัน ให้เรามากดตัวนี้ครับ ติ๊กถูกหน้า equal distance ตรงนี้จะมีค่าเท่ากับมุมเอียง สี่สิบห้า องศา ก็จะได้สองด้านเท่ากัน ลองถ้าเราลองติ๊กถูกดูนะครับ ช่องป้อนค่าจะเหลือแค่ช่องเดียว แล้วมันจะใส่ระยะเท่ากันแบบนี้นะครับ แต่ว่าแต่ว่าประโยชน์ของ distance distance คือป้อนค่าแตกต่างครับ เราป้อนสักอันหนึ่งหกสิบอันหนึ่งสามสิบนะครับ แล้วก็ติ๊กถูกไป อันนี้คือ distance distance
เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่นิดนึง คุณยังไงวะ
ต่อไปมาหมุนให้เห็นด้านที่เป็นแหลมๆแบบนี้ครับ
ครับรถกู
แต่เราจะ chamfer แบบที่สามกันก็คือ vertex
ทำไมมันเหลี่ยม
โอเคอ่ะไปคลิกที่คำสั่ง chamfer อีกครั้งหนึ่ง แล้วเลือกเป็นแบบ vertex vertex เนี่ยเราต้องป้อนสามด้านนะครับ ดี หนึ่ง ดี สอง ดี สาม แต่เราก็ยังไม่รู้หรอกครับว่าด้านไหนเป็นหนึ่ง สอง สาม จนกว่าเราจะได้จิ้ม vertex ของรูปนี้ vertex ก็คือจุดหัวมุมต่างๆนะครับเช่นเนี่ยมุมแหลมๆอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือ vertex เนี่ย พวกเนี้ยครับ vertex ทีนี้ตอนเรากวาดเมาส์เข้าไปในงานเนี่ยครับ เราจะพบว่ามีจุดสีส้มขึ้นเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็เลือกเอาสักจุดหนึ่งอย่างเงี้ยครับเห็นไหมมันจะขึ้นแต่จุดสีส้ม นะครับ อ่าเลือกอันเนี้ยเด่นชัดสุดละหัวมุมนี้เลยนะครับ คลิก
เดี๋ยวแล้วถึง Chamfer เหรอ
พอคลิกไปแล้วครับ ถึงจะทราบนะครับว่า ดี หนึ่ง ดี สอง ดี สาม คือด้านไหน ถ้าขยายเนี่ยเห็นชัด
เซ็นแม่งพัง
เวลาดูให้เราดูจุด วิ่งไปหาบรรทัด นะครับว่า ดี หนึ่ง เนี่ยอ่า ดี หนึ่ง คือ คือตรงนี้ อันนี้คือ ดี หนึ่ง นะครับ ส่วน ดี สอง ดี สอง ของผมเนี่ยวิ่งลงข้างล่าง เพราะนั้น ดี สอง ผมอยู่ตรงนี้ จุดนี้เป็น ดี สอง อันนี้เป็น ดี หนึ่ง และ ดี สาม ครับวิ่งไปนู่นไกลสุดเลย อันนี้คือ ดี สาม ทีนี้แต่ละเครื่องเนี่ยไม่เหมือนกันหรอกนะฮะ ก็ดูของตัวเองแล้วกันว่าอันไหน หนึ่ง สอง สาม ของตัวเองอยู่ตรงไหนนะครับ ไอจุดที่เราจิ้มลงไปเมื่อกี้คือจุดนี้ จุดนี้
อืม
อ้าวลองป้อนค่าให้มันไม่เท่ากันสักอันดูเลยนะครับ ลองดูนะครับ เช่นอันนี้ผมป้อนไปแปดสิบครับ ดี หนึ่ง ผมวิ่งไปนี่แปดสิบนะฮะ ดี สอง ดี สอง ผมต้องลงข้างล่างนะครับ ลงข้างล่างลงห้าสิบ ส่วน ดี สาม นี่ผมเอาแค่สามสิบพอ ก็จะได้รูปนี้ ติ๊กถูกหรือ Enter ไปก็ได้นะครับ ก็จะได้ผิวที่เป็นผิวสามมิติเลยนะครับ ก็คือออกทั้ง x y z เลย เอียง เอียงทั้ง x ทั้ง y ทั้ง z เลยสามด้าน
ออกทำไม มา
เป็นประเภทฉวนเหลี่ยม อ่ะ เสร็จแล้วเซฟทับไปเลยนะครับ